เอาแล้วค่ะ หนุ่มกรรชัยโดนพาดพิง หลังมดดำคชาภาเริ่มถามแม่จิ๋มกลางรายการค่ะ โดยล่าสุดวันนี้ 7 ตุลาคม 65 ใน Instagram นะคะ ได้มีการโพสต์คลิปตัวอย่างของรายการตีท้ายครัวค่ะ เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะได้ดูกันแบบเต็มๆในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 65 เวลา 14:15 น.ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD ซึ่งเทปนี้บอกเลยค่ะว่าพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย ถ้าได้ดูต้องมีการร้องอุ๊ยตามแน่นอน ซึ่งงานนี้คนที่เปิดประเด็นยิงคำถามถามแขกรับเชิญหนีไม่พ้นพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภา น้องสุดซี้หนุ่มกรรชัยนั่นเองค่ะ และสำหรับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เมื่อรายการตีท้ายครัวนำโดยพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภา ปอณัฐวุฒิ โอภักจิรา และอาร์ตพลังธรรมไปบุกบ้านดาวค้างฟ้า อย่างแม่อีทดวงใจหทัยการ โดยมีบรรดาแก๊งนางฟ้านางเอกรุ่นเก่าเพื่อนสนิทอย่างมีพิสมัย ฉิมมยุรฉัตร โยทัศวรรณ แม่ก้อยธริกา และแม่ติ๋วอรสา และคุณหนูสวงสุดาที่มาร่วมพูดคุยนอกเหนือจากการพูดคุยในเรื่องราวต่างๆแล้วนั้น ดามดดำคชาภาหนึ่งในพิธีกร ยังได้มีการถามแม่จิ๋มมยุรฉัตรคนที่ตัดสายสะดือหนุ่มกรรชัยบอกว่า วันแรกเนี่ยคิดยังไงถึงนำหนุ่มกรรชัยมาเล่นละคร ซึ่งจิ๋มมยุรฉัตรก็ตอบถึงหนุ่มกรรชัยแบบสั้นๆทำเอาฮากันทั้งกอง แต่หลายคนก็ยิ้มตามค่ะ สงสารสงสาร แฉเลยนะ ติดผู้หญิงอยู่คนหนึ่งในกอง ดามดดำคชาภาก็ย้ำต่อว่า แม่ไปชวนมาได้ยังไงให้มาเล่นละครเนี่ยด้านแม่จิ๋มก็ตอบกลับทันทีว่าตอนนั้นเนี่ยตัวมันขาด เป็นตัวประกอบ พอไปร่วมในคลิปเนี่ยก็ยังมีการเขียนระบุแคปชั่นอีกด้วยนะคะว่า อุ๊ย มีพาดพิง อุ๊ยอุ๊ย อีกด้วยค่ะ อ้าวงานนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าคุณหนุ่มกรรชัยได้เห็นคลิปนี้แล้ว จะร้องอุ๊ยตามกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆบอกเลยนะคะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก ดูแล้วก็ยิ้มตามกันไปเลยเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net กันด้วยค่ะ